สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอความรู้เรื่อง Endocrine System นะครับ หรือว่าระบบต่อมไร้ท่อนะครับ สำหรับสำหรับระบบต่อมไร้ท่อนะครับ จะต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับ ต่อไปเป็นต่อมหมวกไตนะครับ Adrenal gland แบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ มี Adrenal cortex ชั้นนอก แล้วก็ Adrenal medulla หรือว่าชั้นในนะครับ มาดู Adrenal cortex ชั้นนอกก่อนนะครับ จะหลั่งฮอร์โมน aldosterone คอร์ติซอล และ sex hormone นะครับ แล้วก็ต่อไปคือ Adrenal medulla ชั้นในนะครับ จะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนและนอร์อะดรีนาลีนนะครับสำหรับหน้าที่ของฮอร์โมนนะครับ หน้าที่ของ aldosterone เนี่ยนะครับ จะควบคุมสมดุลน้ำและเกลือ แล้วก็ต่อไปคือคอร์ติซอลนะครับ จะควบคุมความเครียด เพิ่มน้ำตาลในเลือดนะครับ แล้วก็อะดรีนาลีน แล้วก็นอร์อะดรีนาลีนนะครับ จะกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับสำหรับความผิดปกตินะครับ ก็อันแรกคือ Cushing Syndrome สำหรับ Cushing นะครับอ่าคอร์ติซอลเนี่ยมากเกินไปนะครับ จะทำให้น้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้น ใบหน้ากลม ผิวบางนะครับตอบแล้วก็ความผิดปกติที่สองก็คือ Addison disease นะครับสำหรับ Addison นะครับคอร์ติซอลและอ่า aldosterone นะครับต่ำนะครับ จะทำให้เพลียอ่อนอ่อนเพลีย น้ำหนักลด แล้วก็ผิวคล้ำนะครับ ต่อไปคือ pheochromocytoma pheochromocytoma สำหรับอันนี้นะครับอ่าอะดรีนาลีนและนอร์อะดรีนาลีนนะครับ มากเกินนะครับ จะทำให้ความดันสูงแล้วก็ใจสั่นนะครับ ต่อไปคือระบบระบบต่อมไร้ท่อ อันนี้ต่อไปก็คือตับอ่อนหรือว่า pancreas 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 นะครับ ฮอร์โมนสำคัญอย่างเช่น อินซูลิน ลดน้ำตาลในเลือด กลูคากอน เพิ่มน้ำตาลในเลือด โซมาโตสแตติน ควบคุมสมดุลอินซูลินและกลูคากอน แล้วก็ pancreatic polypeptide นะครับ จะควบคุมเอนไซม์ย่อยอาหารนะครับสำหรับความผิดปกตินะครับ ความผิดปกติของตับอ่อนก็โรคเบาหวานนะครับ น้ำตาลในเลือดนี่สูง hypoglycemia น้ำตาลในเลือดต่ำ แล้วก็มีเนื้องอกในตับอ่อน เช่น insulinoma แล้วก็ glucagonoma นะครับ แล้วก็ตับอ่อนอักเสบเรื้อรังนะครับ ต่อไปคือต่อมไพเนียลนะครับ หรือว่า pineal gland สำหรับต่อมไพเนียลนะครับ จะอยู่ส่วน อ่า epithalamus นะครับ ด้านหลังของทาลามัสนะครับ หน้าที่ของฮอร์โมน จะหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับ เพื่อควบคุมวงจรการหลับ การตื่นนะครับ หลั่งมากในเวลากลางคืนนะครับ จะทำให้กระตุ้นการนอนนะครับ แล้วก็หน้าที่อย่างที่สองก็คือนาฬิกาชีวภาพนะครับ จะควบคุมกิจกรรมร่างกายตามเวลานะครับ สำหรับความผิดปกตินะครับ มี เมลาโทนินเนี่ยมากเกินไปนะครับ จะทำให้ง่วงผิดปกติ แล้วก็เมลาโทนินเมลาโทนินเนี่ยน้อยเกินไปนะครับ จะทำให้นอนไม่หลับและวงจรการนอนนะครับ จะทำให้ อีวงจรการนอนเนี่ยเสียสมดุล แล้วก็ความผิดปกติสุดท้ายก็คือเนื้องอกต่อมไพเนียลนะครับ อาการก็จะปวดหัวแล้วก็จะเห็นภาพซ้อนนะครับ ต่อไปคือต่อมไทมัสนะครับ thymus gland เป็นอวัยวะสำคัญนะครับในระบบภูมิคุ้มกันนะครับ มีหน้าที่หลักเกี่ยวข้องกับการพัฒนาและควบคุมเซลล์ภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะ T lymphocyte หรือว่า T cell ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการป้องกันเชื้อโรคและสิ่งแปลกสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะครับ สำหรับหน้าที่ของต่อมไทมัสนะครับ หนึ่งคือจะพัฒนา T lymphocyte T cell เนี่ยถูกสร้างในไขกระดูกก่อนจะย้ายมาต่อมไทมัสนะครับ เพื่อพัฒนาและเจริญเติบโต และ T cell เนี่ยจะเรียนรู้การแยกแยะระหว่างเซลล์ของร่างกาย และสิ่งแปลกปลอมนะครับ ส่วนที่สองคือคัดกรองเซลล์ T ที่ผิดปกติ เซลล์ T ที่ทำงานผิดปกตินะครับ หรือ อ่ามีโอกาสโจมตีเซลล์ของร่างกายเองเนี่ยจะถูกทำลายนะครับ แล้วก็สามควบคุมภูมิระบบภูมิคุ้มกัน หลังจากพัฒนาแล้วนะครับ เซลล์ T เนี่ย จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ในร่างกายนะครับ เช่น การกำจัดเซลล์ติดเชื้อหรือว่าเซลล์มะเร็งนะครับ มาดูความผิดปกติของต่อมไทมัสนะครับ ต่อมไทมัสเนี่ย หนึ่งคือการฝ่อเนี่ย การฝ่อลงตามวัย ต่อมไทมัสมีขนาดใหญ่เนี่ยในวัยเด็กนะครับ และจะเริ่มฝ่อลงเมื่อ เราเนี่ยเข้าสู่วัยผู้ใหญ่นะครับ การฝ่อลงเนี่ยส่งผล ให้การผลิต T เซลล์เนี่ยครับลดลง ต่อไปคือ อ่า โรค Myasthenia gravis เกี่ยวเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานผิดปกติของต่อมไทมัสนะครับ ในบางกรณีเนี่ยมีการพบอ่า thymoma หรือว่าเนื้องอกของต่อมไทมัสนะครับ แล้วก็ สาม คือ thymic hyperplasia การขยายตัวของต่อมไทมัสมากเกินไปนะครับ ซึ่งอาจเกิดร่วมกับภูมิคุ้มกันนะครับอาจซึ่งอาจเกิดร่วมกับโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง แล้วก็ สี่ คือ thymic cancer หรือว่ามะเร็งต่อมไทมัสนะครับ พบได้น้อย แต่เป็นปัญหาสำคัญนะครับที่ต้องได้รับการรักษา ต่อไปเป็นต่อมพาราไทรอยด์ parathyroid gland นะครับ เป็นกลุ่มต่อมขนาดเล็กที่อยู่บริเวณด้านหลังของต่อมไทรอยด์นะครับ ทำหน้าที่ควบคุมสมดุลแคลเซียมในเลือดและกระดูกนะครับ ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อและหัวใจนะครับ หน้าที่ของต่อมพาราไทรอยด์หนึ่งคือผลิตฮอร์โมนพาราไทรอยด์หรือว่า พี ที เอช จะกระตุ้นการปลดปล่อยแคลเซียมจากกระดูกนะครับเข้าสู่เลือด แล้วก็ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมในลำไส้โดยอ้อมผ่านการกระตุ้นผ่านการกระตุ้นวิตามินดีนะครับ แล้วก็ลดการขับแคลเซียมเนี่ยออกทางออกทางไตนะครับ แล้วก็สองรักษาสมดุลของแคลเซียมและฟอสเฟตในร่างกาย ทำให้แคลเซียมในเลือดอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ ต่อการทำงานของระบบต่างๆ มาดูความผิดปกติของต่อมพาราไทรอยด์นะครับ หนึ่งคือ hyperparathyroidism หรือว่าฮอร์โมนฮอร์โมนพาราไทรอยด์เกิน เกิดจากการทำงานของต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยมากเกินไปนะครับ ส่งผลให้ระดับแคลเซียมในเลือดเนี่ยสูง สาเหตุก็เนื้องอกแล้วก็การเจริญผิดปกติของต่อม หรือว่าความผิดปกติของไต สอง คือ hypoparathyroidism หรือว่าฮอร์โมนพาราไทรอยด์ต่ำนะครับ เกิดจากการผลิตฮอร์โมนเนี่ยไม่เพียงพอ ส่งผลให้ระดับแคลเซียมในในเลือดเนี่ยต่ำ สาเหตุก็มาจากการผ่าตัดต่อมไทรอยด์ แล้วก็การอักเสบ แล้วก็หรือว่าโรคทางพันธุกรรมนะครับสำหรับต่อมไร้ท่อก็นำเสนอประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ